ตายเลยพี่น้อง ฝนตก บ่แม่นตายเรื่องฝนตกอะไรตายเรื่องหนึ่งอีก ทักทายสบายดีกันหมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสิเว้าสู่ฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่า <laughs> มางงซี้นหมูในตู้เย็น เฮาว่าสิสั่งมื้อนั้นแล้วเฮายังบ่ได้สั่งดอก มาแล้วเห็นซี้นหมูมาอยู่ในตู้โลด ประมาณโลสองโลพู้นแหละ กูว่าสองโลเนาะ อัน อีแม่กับพ่ออีหมูน่ะฮ้ายว่ากูเป็นบ้า สั่งหมูมาเฮ็ด อันซี้นหมูมาเฮ็ดหมูกระทะแล้วมันเหลือ สิเหลือหยังกูว่าข้อยนี่เป็นคนซอยจ้อยว่าหมูสองโลมันเป็นสองถุงว่ะ ข้อยก็ซอยเบิดแล้วก็เอาไปปิ้งให้อีพ่อแน่ว่าหมูสองโลสิบ่เบิดบ่วะก็เฮ็ดกับมือเนาะเถียงแล้วกูกะ ก็จ่งไว้สองตอนว่าให้อัน
เอ็งคิดว่ามันยังโลนึงได้
บ่กูเฮ็ดจนเบิดสองโลแล้วก็
มื้อนั่น
กูจ่งสองตอนพอแต่ปิ้งให้อันอีหมูตอนหนึ่งให้บักสุ่มตอนหนึ่งว่ะเท่าน่ะ บัดมามื้อนี้ผัดหมูผัดยังเต็มตู้อะหยะอยู่เอ้า
มื้อนั่นเพราะว่าเองว่า ลงไปแหละ แม่นะใช้ตีนหมูน่ะเองว่ะ
กูกูเหลือกูคิดแต่ว่าแนวนี้กูคิดแต่ว่า กูสั่งแล้วของกูบอกให้บักเดะว่าให้เอาออกมาให้อยู่นะกูยันเขาออกมาแล้วกูน่ะไปซื้ออีกเดี๋ยวนี้หมูตัวนี้กูยันติดหนี้เขานี่นะถ้าเบิ่งเด้อ
แม่น
เออยันบ่ฮู้หั้นแล้ว อือคันนั้นน่ะก็สิถามมึงหลายคนคันว่า ยันเขามาส่งแล้วปั๊บว่า มื้อนั้นซุกูผัดเมื่อบ้านเด้มื้อนั้นน่ะเมื่อบ้านแล้วซื้อออกมาอีก
อยู่นะ
เออยันบ่มีผู้อยู่เลยผัดสิป้านำไผซะ ถามบักสุ่มมื้อนั้นน่ะบักสุ่มอยู่มีคนเอามาส่งหมูบ่
กูเอาหมูออกมาว่าเออว่ะมันเห็ดหมูบ่เบิดแล้วนี่เราว่าหมูยังเป็นโล
พี่บ้าหมูสองโลมื้อน่ะเฮ็ดจนเบิด
กายมาปิ้งให้พลอยร้อยละตอนหนึ่ง คิดว่าโตเห็ดบ่เบิด
<laughs> แสดงว่าตกกูจงว่านึงมึงบ่ได้ปิ้งบ่ มันสิมีสองตอนดอก
บ่แม่นพอแล้วขึ้นมาปิ้งแต่มื้อก่อนบ่
เออเลยสิปิ้งแต่มื้อก่อนคันเบิดก็อย่าดอกว่าหากว่าพื้น
ย่านหมูตัวนั้นน่ะย่านเบิดแล้ว
อืม
ย่านย่านตัวใหม่
เอฟ ซี ส่วนหลายเพิ่นทวงขยะบ่เดี๋ยว สิให้เขาเก็บอยู่ขยะเขานี่อันสาดกล้องไปแล้วเขาจักจานอยู่ จังว่ากูก็งงกันอีแม่ก็งง อีแม่ก็พ่ออีหมู่น่ะกุ้มให้ ว่ากูเป็นบ้าอ่ะสิเป็นบ้าอีหยังวะเฮ็ดเองซอยเองหมูเอามาซอยจนเบิด และก็มานี่นะอันตอนมื้อน่ะฮอดหน้าไอ้นาวนี่แหละมีคนกายออกมาแม่ เขาออกมาส่งซี้นหมูไว้บ่จักว่า ว่าได้ ยันแต่ ยันแต่เขาน่ะออกมาส่งเลยพะเฮาเลยไปซื้อเอาใหม่ เออ เออ แล้วตัวนี้แหละสิบ่ได้จ่ายเขาหัก เออ ถามถามกันก่อนนะมันแล้วสิเมื่อถามบักเด้ว่า เด็กน้อยได้ออกไปส่งหมูบ่มื้อนั้นน่ะ เออ เรื่องมันมีอันนี้แหละพี่น้อง มีหมูในตู้ถามไผก็บ่ฮู้แล้วมันมาแต่ไสหมูน่ะยังว่าเป็นเป็นโลสองโลผู้ใดมาส่งแล้วสิมาส่งนำไผบัดนี้
น้ำไผ่นาเฮ้ย
อืมมื้อนั้นน่ะไผก็บ่อยู่มื้อนั้นน่ะมีแต่มีแต่ลุงอยู่สิท่าถามลุงพู้นแหละไผมีคนมาส่งหมูบ่อืมลากบ่อยู่ เพิ่นน่ะก็หอบเมือดีอีกพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้องเว้าสู่พัง งงงงหมู งงซี้นหมูในตู้พากันเอามากินเฮาก็ไปปืดเบิ่งเฮาก็จนตกใจเนาะเฮาก็จื้อและหมูตัวเฮาเอามาน่ะเฮาก็เฮ็ดเบิดพอแห้งแล้วปัดยังอีกอยู่ อันตัวเฮาเว้าในคลิปมื้อวานมื้อก่อนนั่นตัวเฮาไปหับเงินน่ะเนาะเฮาว่าสิสั่งหมูน่ะเฮายังบ่ได้สั่งเฮาก็ลืมไปเลยแล้วเฮาว่าสิสั่งเฮายังบ่ได้สั่งมาบัดหมูผัดมาก่อนแหละอ้าวเฮานั่นเฮาน่ะหาก็เห็นเมื่อคืนนี้เขาน่ะเอามาปิ้งกินแล้วเขาน่ะคิดว่าหมูเอื้อยเอามาน่ะหมูมันยังสงสัยเป็นคือเฮาคิดหั้นแหละย้านเขาของเฮาบอกเขามาส่งแล้วแหละบ่เห็นเขามาส่งมันค่ำแหละเฮาเลยกระเทินเข้าเมือบ้านเฮาเลยแวะซื้อเอาอีก อืม แต่ว่า โอ้ย้านอยู่ย้านแนวนั้นอยู่ไปพี่น้องฝนตกเฮาสิเฮ็ดเป็นสองคลิปเอาเด้อจ้าผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นเว้าเรื่องหมักหุ่งน่ะก็ลืมแล้วเด้เว้าเดี๋ยวนี้ลืมเดี๋ยวนี้พี่น้องทักทายสบายดี มึงว่างบ่รับอิหยังแม่แถวนี้ก็พอแล้วได้ขยะน่ะได้
ถ้าอาโทษขับบ่เห็น
เอาไผเอาไป
จะไปคอยหนาเทต้ากับบ่มีนะคะ
เอ้าพาหมออยู่ในพู้นแม่
ไอ้กับเบิร์ด
สไลด์ก็เบิด
อยากไปถือว่าหลวงเอามามาไว้
เฮาว่าสิซื้อมาก็บ่ได้ซื้อซ้ำลืมมีแต่ลืม อันสิต่อยหมักหุ่งนี่แหละเมื่อนำแม่ อันเฮาสิลงคลิปนี้แจ้งให้ทราบรายละเอียดให้ทราบก่อนเนาะเพราะว่า อันยันยันเพิ่นคองจะได้เฮาก็เมื่ออยู่มื้อนี้เฮาเฮาสิต่อยหมักหุ่งลงไว้แล้วก็น้ำนั่นสิสวยๆพู้นแหละเนาะหากให้ให้บริษัทเขาเปิดก่อนเฮาสิไปแก่เอาไปซื้อเอาอยู่โนนสุภูแล้วเฮาสิแก่เมื่อเลย มีอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอันช่วยช่วยงานพ่อเจ้เจ้หน้าแดงพี่น้องเนาะ ก็รอลุ้นเบิ่งน้ำแน่แล้วก็อันอิหยังแน่ถ้าพังรายละเอียดบัดพูดแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้สิต่อยเอาหมากหุ่งนี่พี่น้อง
พูดอย่างนี้เนี่ยพูดอย่างนี้
เราจะทำ
แต่ว่ามันเปียกๆแห้งแต่มันสิมา
มันสิลงใส่สายไฟบ่แม่
โอ้ก็ลมแห้งเลยนะคะ
อืมคือลมแห้งอย่ามันหักบ่ใส่สายไฟเนาะเอาต้นน่ะเนาะ
มันเนี่ย
บ่สิมาเอา
ไม่ยาวมันอยู่
อยู่ไสวะสิเอาต้นนี้มันใกล้สายไฟยันมันสูงเนี่ยอย่ามันหักเทิ่มลงไปใส่สองสี่หกหมากคนบ่หลายปานใดบ่แม่
เออคนบ่หลายปานใดดอกเดี๋ยวคำบอกนะกับมืออื่นจะเอามาอีกมือวัดบักแจกยังมาอีกกันมันกันนะ เฮ้อมันมาลงมาบ่บายมามามา
ยิ่งแม่ว่าคันบ่พออาจจะเอาเมื่ออีก
อันทุยาปลาลงสิ ทุยาสบายดีสบายดีพี่น้องอ่ะทุยาลูกล่ะ
อย่ามันบ่เบิด เพราะว่าคนก็สิบ่หลายปานใดเนาะ
เออฝนก็ตก
ต้องมาลาไปได้ดอกมันคนกระตกนี่
เออ
โอ้โหก็สิเฮ็ดอะไรไฟก็ได้
หากเอาหงยางมาใส่ให้ป้าได้หมดหมด
ไม่ค่อยว่าไงนะ
มาให้ตีแน่บ่ยีไปถึงล่ะ
บ่กินข้าวไปแหว่งแหว่ง
<laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ็ดจั่งใดจะได้กะขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆพี่น้องเพิ่นช่วยเจ้หน้าแดงเนาะกะขอบบุญขอบคุณคือกันที่ให้เราเป็นสะพานบุญให้พี่น้องยินดีเลยพี่น้องบ่มีอันหยังของค่าเนาะยินดีให้เพิ่นให้ก็คือเก่าหั้นแหละก่อนเพิ่นสิให้เป็นเพิ่นก็ถามความสมัครใจคือเก่าหั้นแหละเสียชมบรรยากาศหลายๆบ่อนเนาะพี่น้องอันเฮาก็คิดอยู่ได้ถ้าไอ้ฝนตกบ่ได้แล้วไปจ้องแต่มุมเก่ายันผู้เบิ่งเบื่อแล้วก็แม่นความเฮาอีหลีเพิ่นก็เม่นมาบอกว่าถ่ายบ่อนใหม่แน่เออแม่นความเจ้าหั้นแหละถ้าเบิ่งตอนนี้มันยังมันยังเช้าๆอยู่เนาะมันยังเช้าอยู่อันร้านน้ำเขาเจ้าก็บ่ทันเปิดบัดร้านน้ำเขาเจ้าเปิดอิหยังเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิไปจัดการเลยว่าตะกี้ว่าสิสั่งเอาแสงคำบ่อนอยู่บ้านเขาสั่งนะมันยากเขานานมาส่งมันบ่ได้ใจก็เลยว่าสิอั่นไปซื้อเอาอยู่ในโนนสะพูนี่ไปส่งไปแกะไปอั่นส่งให้เพิ่นเลยเพราะนั้นได้ก็สิเอารถใหญ่เมื่ออยู่แล้วอืมนั้นได้ก็สิเอารถใหญ่เมื่อมื้อนี้นะแล้วก็แล่นออกไปเอาน้ำก็น้อยเดียวหนึ่งใกล้ๆหนึ่งในบ้านโนนสะพูนี่ ก็เลยว่าบ่เป็นการยุ่งยากปานใดหั้นนะพี่น้อง ยุ่งยากก็เฮ็ดได้เนาะเต็มใจเลยพี่น้องยินดีพร้อม ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ มื้อนี้เราสิเข้าไปมอบ เงินแล้วก็น้ำให้เจ้หน้าแดง เพิ่นสิดีใจส่ำใดเนาะก็ถ้าเบิ่งถ้าชม อีกคลิปหนึ่งเด้อใจเย็นๆ <laughs> ตอนนี้สิถ่ายรอบๆบรรยากาศแจ้งให้อัน เอฟ ซี คนอื่นฮู้นำก่อน <coughs> อ่ามื้อนี้มื้อนี้วันศุกร์เด้เนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้วันศุกร์มื้ออื่นมื้อฮื้อ ป้าขาวเพิ่นก็สิเฮ็ดบุญ อัน เฮ็ดอันบุญนำอันพ่อตาแม่นายนำ นำพ่อนำแม่เบิดทุกผู้ทุกคนผู้อยู่บ้านห้วยม่วงพู้นแหละพี่น้อง เพิ่นก็แผ่ของอยู่ของกินนำลูกนำหลานเฮ็ดจังหัน ไผได้หยังก็เอาไปสุบไปช่วยกันเพิ่นว่า มื้ออื่นตะกี้ว่าสิอั่นได้จิโร่น้องสาว ไปสมทบ แล้วภาวะฝนตกมื้อนี้ก็ฝนตกเขาก็ไปขุดบ่ได้แล้วก็สิแล้วเลยเด้นี่ อ้าวฝนตกแดดออกมันเป็นจั่งใดวะ ทั้งฝนทั้งแดดเจ้าสิเอาแบบใด เทวดาเมืองฟ้า เจ้าเคลียร์กับข่อยเบิ่งดู เจ้าสิเอาแบบใดกันแน่ เจ้าสิเอาแบบสองระบบแบบนี้บ่ มันฝืนธรรมชาติติบ่ คนโซก็อยากเมื่อเฮือนดีพี่น้องเอ้ย ลักเมื่ออีก เขาออกมาเอา จักไผออกมาเอาทางเฮือนนี่บ่ฮู้จักคนเลย จะเห็นจนเห็นเขาออกมาเอาจังว่าสิเมื่อเฮือนดี แต่ว่าอันนี่พู นอนเฮือนเขาเวลา เป็นเวรเขาอีกแล้ว ยิ่งแม่ว่ามันอัน มีอยู่มันหักบ่หลายแล้วก็เอามือสมทบหุงก็คันมันบ่พอแล้วจัง ออกมาเอาใหม่ ยิ่งแม่ว่า นี่เอาต้นนี้ เออกล้องเฮาก็แจ้งอยู่เด้เนาะเพราะว่าเฮาเฮาติดฟิล์มอัน ติดฟิล์มอันเจลมืดพี่น้องบัดเฮามาถ่ายคลิปแล้วบ่เห็น บัดเฮาไปเปลี่ยนออกเป็นเป็นเจลใสแล้วโอเคแล้ว จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ช่วยเหลือทุกๆคนเนาะบ่ว่าแต่ครอบครัวเฮาครอบครัวน้องเฮาและ เจนาแดงและก็น้องขีด ยายกับหลานหัน แล้วก็อีกหลายๆคนที่เพิ่นบ่ได้ ช่วยทางเฮาช่วยทางใดก็ ดีเนาะ ที่เพิ่นได้สดได้ช่วยก็ ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยอยู่ดีมีแรงกันเบิดสุขุสุขคนเด้อ ให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็ง อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา บ่ให้มีแนวของแนวคา ราบรื่นทั้งชีวิตการงานการเงินเนาะ ให้ชีวิตมีแต่ความ สุขความเจริญหายเจ็บหายจน <coughs>
ไม่นะลูก
เออเออหาเสียไว้ดอกแม่ <coughs> ฝนตกเนาะพี่น้อง
ลงแล้วคือว่าสูงเวอร์ต้นมะฮุงต้นมันก็ลงแห้งนะเออ
แม่อันทางเขาเฮือนน่ะก็ไปตะอุกเนาะ
เขาบ่ได้ดอกทางเขาเฮือนนะ
อืม
ชบเขาก็ไปจอดอยู่ที่เขาก็ค้นเขา
ศพน่ะก็ค้นเขา
เออ
ของทางมันอันนั้นพี่น้องเอ้ย
จอดอยู่เขาข้างนอกคุณแล้วก็ค้นเขาแบกเขาย่างเขาเองค้นเขาเขาบ่ได้มันก็รถไทย
อืม แต่รถไถเขาได้ มื้อนี้แหละเฮาก็สิได้เมื่อเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
นี่ก็นั่งนี่มันก็คือมันสิป้าใจแหละ
จัง เอาจอดจอดอยู่นอกแล้วก็ค้นเขาเฮ้ยคือเก่าหั่นแหละ จะได้ก็ตามอำลาพระจากเด้อเด้อ
ผู้เขาบ่เลี้ยงกับป้าอยู่เฮือนเฮาเลย
พบ กันคลิปหน้า <laughs> อ้าว ยินดีมีแฮงกับเบิดสุขุสุคน
แค่เราพันหนึ่งมันละลาย
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณ พิเศษกับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละเนาะขอให้เพิ่นประกุมสุ่มเย็นคือน้ำคือใน <coughs> มีดีมีแฮงเจริญเจริญ ไปพี่น้องเฮาสิอัพคลิปลงนี่คลิปนี้ลงไว้แล้วก็ สิไปถ่ายอัน ไปซื้อน้ำแล้วก็เมื่อมอบเงินให้เพิ่น เนาะ พบกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อรอลุ้นว่าสิเป็นเงินเท่าใดเนาะ อิหยังเท่าใดก็รายละเอียดอยู่ในคลิปมอบผู้เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บอกคร่าวๆให้ฮู้ก่อนแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ฮู้แล้วแหละ ปะปะมัน มันสิสวยมันสิสวยเนาะ สิมาจับกล้องอยู่นี่บ่เบิ่งปะ